ใครใคร
มันมันมีปัญหาอะไรนักหนาฮะ
ผมพวกผมมาตรวจสอบ
หนักแผ่นดินมากๆนะตำรวจตั้งด่าน
อ่าครับผม
ฮะมาเนี่ย
ครับ
ฮะตำรวจตั้งด่าน
อ้าว
มีปัญหาแล้วเหรอ
อ่าดูครับผม
เดี๋ยว
ดูครับผม ผลักผลักผลักหน้าอกผมครับ
ตำรวจ
อะไร
ตั้งด่านมันมีปัญหาแล้วเหรอ
ผลัก
ฮะอะไรเอ้าเฮ้ยอะไร ฮะอะไรคุณเป็นใครฮะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้า
มาในด่านฮะ
คุณ
เป็นใคร
คุณต่อยผมนะคุณต่อยผมนะ ฮะนี่นี่
ดูนะครับดูนะครับ
ต่อยผมนะ
ผลัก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 หน้าอกผมนะครับ
เอ๊ะคนนี้ต่อยผมนะ
ต่อยที่ไหน
ต่อยเมื่อกี้นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยผมคุณชื่อ
อ่า
อะไรคุณคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร นี่ต่อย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 ปากผมแบนหลุดเลย ต่อยผมแบนหลุดใน
จะต่อยมัน
เราอยู่ด้วยกันมาหลายปี
ครับแต่แต่แต่ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
คือถามว่า